ตอนแรกที่มาขายของด้วยความที่เราเป็นชาวต่างชาตินะคะ บางคนไม่ชอบเราก็มีนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:15 น.นะคะ ตี 5 10 นาทีที่ออกจากบ้านนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ 6 องศาค่ะ ค่ะ คนนี้ได้เห็ดมาขายด้วยนะคะ มีเห็ดผึ้งหวานหรือเปล่า วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ ฝนไม่ตก Bonjour.
Ouais, j'ai vu, bonjour.
Y a pas encore les cèpes?
Non,
Y a pas encore.
j'en avais la semaine dernière, mais là, j'ai que de la girolle.
D'accord.
Ouais, la semaine prochaine, j'en ai.
Ah oui, d'accord.
Mais là, il a pris l'eau.
พ่อค้าซุบซิบกันถามราคาเห็ดนะคะ เขาบอกว่าเขาขายอยู่ที่ 37 ต่อกิโลนะคะ ซุบซิบกันยังไม่ได้ยินค่ะ คือพ่อค้าขายเห็ดนะคะ เขาอยากขายในราคาที่แบบเท่าๆกันนะคะ
Oh, pardon. Pardon, j'avais pas vu.
<laughs> Non, mais c'est pas grave. กุ้งทอดกระทะแรกค่ะ Coucou, ça va? Ça va bien?
Bonjour. Viens, je fais la bise.
Ah,
La bise, la bise.
la bise, la bise.
Ouais, pas grave. Je me brûle, c'est pas grave. Ça va?
Attention. ใครอยากได้ความเย็นมาเที่ยวฝรั่งเศสนะคะ เหลืองแล้วเหรอเนาะ โอ้ไฟมาละ ไฟมาพอดีค่ะ อ้าว มืดละ เริ่มสว่างแล้วค่ะ เริ่มมองเห็นสีของกุ้งทอดแล้วนะคะ วันนี้ยายไหมตั้งใจจะทอดของไว้เยอะๆเลยนะคะ แบบว่าตั้งใจทอดเลยค่ะ จะไม่เดินไปไหนนะคะ ช่วงเช้านี้ค่ะ ปวดชิงช่องก็อดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวทอดของให้เป็นที่น่าพอใจแล้วค่อยเข้าไปเข้าห้องน้ำค่ะ มีท่านผู้ชมหลายท่านนะคะ สอบถามเข้ามาว่า ยายไหมเริ่มขายของตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ คิดยังไงถึงได้มาขายของที่ตลาดนัดนะคะ ยายไหมขายของนี่ก็จะเข้าปีที่ 9 แล้วนะคะยายไหมเป็นคนชอบทานค่ะ เป็นคนชอบลองชิมลองทานดูนะคะ นี่แหละค่ะก็คือสาเหตุที่ยายไหมชอบเดินตลาดนัดนะคะว่างๆนะคะยายไหมก็พาลูกนะคะ มาเดินตลาดมาเดินหาซื้อของกินนะคะ ปรากฏว่าที่ตลาดนัดนะคะ แต่ก่อนนะคะ มีแต่อาหารฝรั่งขายนะคะ เป็นอาหารแห้งค่ะ พวกซาลามิ หมูเค็มนะคะ แฮม แล้วก็ชีสอย่างเงี้ยค่ะ มีอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ที่แบบว่ามีน้ำขลุกขลิกหน่อย ก็คือร้านขายไปลาค่ะ เป็นอาหารของชาวสเปนนะคะ แต่ว่าชาวฝรั่งเศสก็ชอบทานมากๆเหมือนกันค่ะไอ้ก็คิดในใจนะคะ ว่าทำไมไม่มีร้านอาหารเอเชียขายเลย น่าจะมีขายสักร้านนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่แหละค่ะก็คือจุดเปลี่ยนนะคะ จุดเปลี่ยนชีวิตของยายไหมที่ได้มาขายของค่ะ คิดเลยค่ะว่าต้องมีร้านอาหารไทยที่นี่สักร้านหนึ่งโดยยายไหมนี่แหละค่ะจะเป็นคนขายอย่างนี้นะคะ คิดอย่างนี้จริง ๆ ค่ะ เพราะยายไหมเป็นคนชอบขายของค่ะ ชอบขายของชอบทำอาหารนะคะ ก็เลยมีการไปขอไอ้บุญเถิงนะคะ มีเอกสารต้องมีการไปอบรมนะคะต้องมีประกันชีวิตทำเอกสารเรื่องภาษีนะคะ เรื่องภาษีนี่สำคัญเลยค่ะ
Tu laisses dedans, ça demi.
Voilà. Voilà, ça c'est assez là. Merci ขอบคุณค่ะ
Voilà, allez,
Au revoir.
oui, amuse-toi bien.
นิกกี้เปิดเพลงเสียงดังๆค่ะ ผิดกฎซะเนาะนี่เนาะผิดลิขสิทธิ์ซะเนาะจะบอกว่าไม่ให้เปิดก็กระไรอยู่นะคะพี่น้องคะตอนแรกก็ตั้งโต๊ะแค่เมตรเดียวค่ะ เมตรเดียวตอนนั้นก็เมตรละ3 ยูโรค่ะ เมตรละประมาณ110 บาทนะคะ ไม่แพงค่ะ มาไม่เยอะหรอกค่ะ ก็ปรากฏว่าขายหมดเกลี้ยงค่ะ ก่อนเที่ยงด้วยนะคะยายไหมก็ดีใจใหญ่เลยค่ะ พอเสาร์ถัดไปนะคะยายไหมก็ทำเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ ตอนแรกนะคะยายไหมก็ลองผิดลองถูกอยู่นานนะคะ ไม่ใช่ว่าขายของมามันจะเป๊ะแบบนี้เลยมันไม่ใช่นะคะยายไหมทำมาเกือบ20 เมนูนะคะทำกว่าจะเป็นแบบนี้ก็ล้มลุกคลุกคลานอยู่นานเหมือนกันนะคะแต่ก่อนนะคะ พี่น้องขาที่ยายไหมขายของน่ะ เราไม่ค่อยมีโซเชียลใช่ไหมคะ ไม่มี YouTube ไม่มีนิกกี้ทอฟอ YouTube ไม่มี Facebook คืออาจจะมีค่ะ แต่ว่าคนเล่นน้อยมากนะคะ ส่วนตัวยายไหมก็ไม่ค่อยได้ดูค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนยังไม่ฮิตเท่าไหร่นะคะ การทำอะไรก็ทำแบบลองผิดลองถูกมาตลอดนะคะทำมาเป็น 20 เมนูอันไหนที่ลองทำแล้วมันไม่ work ก็หยุดทำลองผิดลองถูกนะคะ ทุกวันนี้มันมีโซเชียลนะคะ มีอะไรเราก็สามารถเข้าไปดูใน YouTube Facebook ได้ใช่ไหมคะว่าเขาทำยังไงนู่นนี่นั่นนะคะ ลูกค้าที่ยายไหมมีตอนนี้ยายไหมพอใจแล้วค่ะ เท่านี้ก็โอเคค่ะยายไหมพอใจในระดับที่แบบว่าสูงสุดแล้วนะคะสำหรับลูกค้าในตอนนี้นะคะ อย่าน้อยลงแล้วกันนะคะ เท่าเดิมหรือว่ามากกว่านี้ก็ได้นะคะ ตอนแรกที่มาขายของด้วยความที่เราเป็นชาวต่างชาตินะคะพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนะคะ ที่เป็นคนฝรั่งเศส บางคนเขาก็ทักทายเรา บางคนเขาก็ ไม่ทักทายก็มีนะคะ บางคนไม่ชอบเราก็มีนะคะ ตอนแรกๆนะคะก็บางคนก็รู้สึกเฉยๆก็มีนะคะ แต่ว่าจะให้ชอบเลยในตอนแรกไม่มีค่ะ ไม่มีนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นชาวต่างชาติที่มาขายอาหารนะคะ เขาก็มองๆอยู่ว่า เออ คุณจะมาขายอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็คงคิดว่า เอ๊ะคุณมาแย่งลูกค้าฉันหรือเปล่า อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะยายไหมก็ไม่แน่ใจหรอกค่ะทำไมอะใหม่ๆเขาก็ไม่ค่อยอยากคุยกับเราเท่าไหร่นะคะยายไหมก็ขายของตามปกติค่ะ ก็มีพ่อปู่มีย่าไอ้บุญเถิงแล้วก็อีหลามาคอยให้กำลังใจนะคะ เอาเก้าอี้มาคนละตัวนั่งอยู่ด้านหลัง ดูยายไหมขายของนะคะ หลังจากขายไปได้สักพักนะคะพ่อค้าแม่ขายนะคะ ที่ไม่ค่อยได้คุยกับเรานะคะ ไม่สนิทนะคะ เขาก็เริ่มคุยกับเรามากขึ้น เริ่มเป็นเพื่อนที่ดี เริ่มหยอกล้อยายไหมนะคะ เพราะว่าการที่เราจะทำให้เขาชอบเราได้มันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะคะ เราก็ต้องมีการมนุษยสัมพันธ์กับเขานะคะ พูดคุยทักทายยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะทำให้เขารู้สึกดีกับเรานะคะ แล้วมีลูกค้าอยู่ประมาณ3ท่านนะคะ ที่อายุเยอะที่มาซื้อของยายไหมตั้งแต่เปิดร้านนะคะ ในตอนแรกๆเลยจนมาถึงวันนี้ก็คือคุณตาที่ถือไม้เท้านะคะ ถือไม้เท้าที่แกแบบเดินช้าๆหน่อยนะคะ แล้วก็คุณตาที่อายุเยอะหน่อยนะคะท้วมๆอายุเยอะหน่อยนะคะ ที่แกสั่งเอานี่เอานี่เอานี่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาดามที่มาแต่เช้าๆแล้วก็สะพายกระเป๋าช้างนะคะ มาดามท่านนั้นแหละค่ะ คือ3ท่านนี้แหละค่ะที่เป็นลูกค้ากิตติมศักดิ์ของยายไหมนะคะ เป็นแบบเหมือนคนในครอบครัวเลยค่ะ กุ้งทอดเยอะเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่กว่าปกติค่ะวันนี้ เป็นการคืนกำไรให้ลูกค้านะคะ
Tu vas faire tout ça en beignet aujourd'hui?
Reste, faut que je laisse 3, 4 à la fin. Tout ça.
Les courgettes, tout ça?
Oui, beignet courgette, ça c'est beignet de crevettes.
Ah oui.
Tout ça. Tout parti. วันนี้ไก่ทอดเหลืองดีจังเลยค่ะ
Coucou. Bonjour.
ทุกคนอยากทานพายแอปเปิลของนิกกี้ค่ะยังไม่บอกนิกกี้แล้วนะคะ ค่ะพี่นิดค่ะ เอา basilic มาให้ยายไหมนะคะ basilic ของชอบเลยค่ะ เอาไปใส่ผัดกะเพราทานกับขนมจีนก็อร่อยนะคะ เนี่ยจะประมาณนี้นะคะ นี่หอมหอมค่ะ ควันขโมงโขงเขงนะคะ ยายไหมดีใจมากๆเลยนะคะ ที่แบบมาทำงานขายของเนี่ยค่ะ คือเราได้เตรียมของอยู่ที่บ้านนะคะ ปิดหมดเลยนะคะ อย่างนี้ก็ดูสบายตาหน่อยนะคะ พี่น้องคะมันจะเป็นแบบโล่งๆนะคะ ลืมว่ามันไม่ค่อยสบายตานะคะ ห้อยนิกกี้นิกกี้ห้องคอย ร่มอย่าพังนะ
Voilà, ouais, vraiment, j'avais pas dit.
Merci Merci ขอบคุณค่ะ Bonjour.
Oui.
มาดามท่านนี้แวะมาเพื่อจะบอกว่าเสาร์ที่แล้วได้ซื้อไก่เสียบไม้ทอดไป2ไม้แต่ลืมจ่ายตังค์ซึ่งยายไหมก็บอกว่ามาดามแน่ใจนะคะว่ายังไม่ได้จ่ายตังค์ค่ะเพราะตัวแม่ค้าเองก็จำไม่ได้เหมือนกันมาดามก็พูดอย่างหนักแน่นว่าไม่ได้จ่ายตังค์อย่างแน่นอนเพราะเงินในกระเป๋ายังอยู่ครบแล้วมาดามก็ยื่นตังค์มาให้และเห็นถึงความตั้งใจที่จะเอาตังค์มาคืนยายไหมรับไว้และบอกขอบคุณมาดามอย่างสุดหัวใจเลยค่ะ
Allez, à la prochaine. Merci beaucoup, à la prochaine. Et deux.
Ah oui. Ah, rajoute-toi.
Voilà. Merci ขอบคุณค่ะ Bonjour.
Oui. Merci.
Merci beaucoup. Merci. พี่ขอบคุณค่ะ
Bonjour.
สวัสดีค่ะ Vous voulez je mets à côté?
Non, je prends.
D'accord, merci.
Ah ouais, non, il va venir. Je suis allée chez la coiffeuse et là, je vais le chercher.
Merci ขอบคุณค่ะ À tout à l'heure.
Oui.
Bonjour madame, แหนม fait maison madame. Poulet, crevettes, aux pommes, aux légumes. Bonjour. หนาวจนเวลาหลับตารู้สึกเย็นลูกตาเลยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ จะเย็นลูกตานะคะ ลาแล้วชุดไทย รอปีหน้านะคะเผื่อยายไหมมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มาขายของอีก ทุกท่านก็อาจจะได้เห็นยายไหมใส่ชุดไทยอีกค่ะ ผู้บ่าวมาแล้วค่ะ
Alors, où c'est que vous étiez là, hein?
Vous allez bien?
À votre poste là, vous n'étiez pas là tout à l'heure. Eh non, eh.
Ah oui, tout à l'heure, tu sais pas là. Merci beaucoup. Merci ขอบคุณค่ะ
Allez, un rouleau de printemps.
ขอบคุณมากค่ะคุณตา ขอบคุณค่ะ Merci beaucoup. ถุงนี้นะคะที่ยายไหมใส่อาหารให้ลูกค้าค่ะ จะมีถุงนี้แล้วก็ถุงสีขาวนะคะ ที่แบบว่าสามารถใส่อาหารให้ลูกค้าได้นะคะ อันนี้เป็นถุงที่สามารถย่อยสลายได้นะคะใบหนึ่งจะตกอยู่ที่ประมาณ7 ซองติมนะคะ ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ3 บาทค่ะ นี่ค่ะ เบาบางนะคะ ถ้าเกิดโดนลมโดนฝนโดนแดดนะคะ เขาก็จะยุบค่ะ ยุบตัวลงแล้วก็ย่อยสลายไปในที่สุดนะคะ ถ้าใส่ของหนักมากๆไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่ได้พอประมาณ พี่น้องคะ หลายท่านถามว่าทำไมยายไหมไม่พูดถึงแป้งทอดกรอบเลย แป้งทอดกรอบยายไหมก็มีขายอยู่นะคะ ทาง Shopee Lazada ค่ะ สนใจก็สามารถเข้าไปสั่งได้นะคะ ก่อนที่ยายไหมจะหยุดขายค่ะพี่น้องคะ เข้าไปส่งเข้าไปสั่งนะคะ พูดผิด เข้าไปสั่งนะคะ แป้งทอดกรอบอร่อยๆค่ะ สั่งไปตุนไว้ก็ได้นะคะ ก่อนที่ยายไหมจะหยุดขายค่ะพี่น้องคะ Merci beaucoup.
Pour les beignets de courgettes. Alors peut-être là, on pourra mettre là.
Ah. Merci.
Voilà, deux poulets, deux crevettes.
มาแล้วค่ะ Bonjour สวัสดีค่ะ
Ça va?
Ça va bien, merci beaucoup.
Alors, un au porc et un aux crevettes.
À tout à l'heure.
Au moins trois fois en Thaïlande.
Oui, on va prendre chaud là-bas.
Eh oui. Je suis allé où? À Nam Chabang.
Ah, où?
Nam Chabang. Pour le travail.
Oui.
Avec Michelin.
Avec quoi?
Les usines
Oh,
de pneus.
Micheline, Micheline.
Voilà.
C'est vous qui faites la cuisine ou c'est vous qui testez?
Ah non, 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 non.
C'est vous qui faites comment?
Non, moi j'y allais pour le travail. On fabriquait les pneus. Les pneus de voiture.
Oh, pour nous, Micheline. Qui pas le manger.
Eh oui.
Oh non, d'accord, c'est pour le pneu.
Ah non, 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 non.
Oh oui, je connais cette marque. Je connais.
Je prends les trucs, tu me les gardes, je reviens, je vais prendre des journaux, d'accord?
Ah oui, d'accord.
Alors tu me mets un panier.
กุ้ง แป้งทอด combien s'il vous plaît?
6.
Six.
Alors, on rapporte ça. Ça va?
Ça va bien, merci beaucoup.
La Thaïlande.
เชิญนะคะ เชิญนะคะ ลูกค้าเริ่มทยอยออกจากบ้านแล้วค่ะ สังเกตได้จากเสียงนะคะ เริ่มพูดคุยเสียงเจ้าเจ้าแล้วค่ะ
Je me rappelle jamais de ton prénom.
ไหม
Maï.
ไหม
Allez, bonne journée, ciao.
สวัสดีค่ะ
C'est pas grave, j'en ai.
Un crevette. Merci.
Ils viennent de vendre en début de l'année, en début de cette année, il a vendu.
Voilà. Merci. Merci beaucoup.
Et là, c'est un jeune de Toa qui a repris
ขอบคุณค่ะ
la boulangerie.
Bonjour.
Ouais.
Bonjour. อยู่ตรงนู้นค่ะ ใครเอ่ย
Ouais, c'est il y a mort. On est au 40, on fait à 6.
Bonjour.
Ah ouais, putain, c'est horrible.
Chérie.
Je suis dégoûté.
Là, c'est les
Merci. ขอบคุณ ค่ะ
Très propre, moi.
Nous, on est au porte de l'Andalousie, à côté de, juste à côté.
Ça va, va bien, va bien. Ta mère, elle veut de la planche, il m'a dit.